เหมือนเหมือนกับดอกบัวเลยเนาะ ปอบดิทุกคน โอ้ยเพื่อนๆสุดๆมันๆเลยเฮ้ย ดันดินขึ้นมาดินจะระเบิดดินขึ้นมาเลยนะไอ้นี่อยู่ในป่าเนี่ยดูดิ มันจะนี่เต็มเลยดูดิเต็มเลยดูที่วิ่งออกมานู่นนะนู่นนะใบไม้ใบเดียวเป็นยี่สิบสามสิบตัวแล้วนู่นนะ นี่ เพียบเลย นะครับนี่ใต้ใบไม้อย่างนี้เยอะเดี๋ยวให้ดูทุกคน ที่ลูกออสเนี่ยตามป่าเนี่ยมันออกไข่อยู่เนี่ย นะครับ นี่ นู่นทุกคน นู่นเยอะมากเลยดิเต็มเลย เมื่อกี้มันเจอแม่ตรงนี้นะเพื่อนที่ให้ดู สวัสดีทุกคนวันนี้ผมเองก็จะพาทุกคนพาเข้าไปเดินป่าลองน้ำฤดูแล้งว่าเป็นยังไงข้างบนนะครับว่า จะมีรอยสัตว์หรือจะมีอะไรข้างบนหรือว่าจะมีผักหรือจะมีอะไรก็แล้วแต่อยู่ตามร่องน้ำขึ้นไปบนกลางเขานะครับเราจะไปบนกลางเขานี้ผมเองก็ ไม่ได้เตรียมตัวมาทุกคนเองก็มาที่กาแฟแล้วก็มีดก็ไม่ได้มาผมอยากไม่อยากไปเดินไปไกลเนาะคือ ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากมากมายโอเคทุกคนไปดูกันเลยว่า ในร่องน้ำในป่าเนี่ยมันมันช่วงฤดูแล้งมันมีอะไรบ้างเนาะมันมีรอยสัตว์ใหญ่ไหมมีรอยเก้งไหมหรือว่ามีรอย อะไรมากินมากินน้ำมากินน้ำที่อยู่ตามร่องร่องร่องเขาเนี่ย มันจะเจออะไรบ้างเพื่อนๆดูดิ เต็มพันร่องเลย <coughs> มีแต่รอยรอยปูทุกคน ปูในปูหินบนเขานี่เยอะมาก มีตัวจะเจอรอยปูเยอะมากเลยครับ จะเจอกบเป็นสีนะนะจะได้กบสีแดงนะนะ โอ้ไม่มีเจออะไรทุกคน ในป่าเนี่ย ป่านี่เงียบคนมากทุกคน เงียบมากครับทุกคน เดี๋ยวเราไป ไปดูข้างหน้าทุกคน มันเป็นรอยปูเพื่อนๆนี่รอยปู ปูมันขุดรูเนี่ยนะ มันเป็นปูปูปูหินเนี่ยมันอยู่บนบนเขาเนี่ย มีแต่รอยปู ปูขุดจนพรุนหมดเลยปูอะแถวเนี้ย โอ้โหปูนี่เยอะมากดูลักษณะมีแต่รอยปูทุกคนดูดิ ปูมันอยู่แถวนี้แหละ อันนี้ก็ปูหิน ส่วนมากเราเข้ามาเนี่ยเราจะเจอแต่งูงูสิงทุกคนเยอะมากเลยงูสิงนี่เยอะมากเลยนะเมื่อกี้ตัว ตัวเบิ่มเลยแต่มันมันมันทำคลิปไม่ทันอ่ะ ตัวบิ๊กบิ๊กนั่นเลยงูสิงนะครับ เยอะมากเลยงู เขาก็จะมากินน้ำทุกคนเหมือนแบบว่ามันมี มันมีลักษณะแบบว่า น้ำน้ำมันไหลตามร่องเขาอย่างนี้ทุกคนเนี่ยร่องเขาเนี่ยนะครับน้ำ ว่าจะเป็นสัตว์อะไรก็จะมากินน้ำลักษณะเนี้ยน้ำซับนะครับน้ำที่มันไหลมาจากป่าต้นน้ำนะครับมันจะมากินอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นงู หรือสัตว์อะไรก็แต่ทุกชนิดแหละไม่ว่าจะเป็นเอ่อ เป็นพวกเอ่อ ไก่ป่าหรืออะไรแล้วแต่เนาะ หนู นกทุกชนิดเลยน้ำมันจะไหลตามซอกหินทุกคนเนี่ย โอ้ คนได้ยินเสียงน้ำไหลทุกคน มันมีรอยหนูทุกคน รอยหนูรอยสักอย่างอะไรมามาตะคุยเนาะ เพราะมันเป็นมีความชื้นเรามีน้ำให้กิน หมายว่าหนูก็ลงมาอยู่ที่นี่งูก็มารอกินหนู มันเป็นมันเป็นวงจรชีวิตนะทุกคน คือวงจรชีวิตของเขาอะ ทุกคนป่านี่ด้วย นี่เราเดินป่าทุกคนวันนี้เราก็ เราไม่ได้เตรียมเอามีดอะไรมาเลยทุกคนเดี๋ยวเราผมว่าจะไปดูเอ่อ ข้างบนเนาะที่ที่ผมต่อประปาไว้บนกลางเขาตรงนั้นเลยนะ ผมจะไปเอ่อ น้ำอะไรมันเศษมันตันท่อประปาเนี่ยผมจะไปเคลียร์ตรงนั้นเนาะแล้วไปดูข้างบนเนี่ยมันจะมี อะไรมาอยู่ตรงตรงตรงต้นน้ำตรงนั้นไหมที่ผมขุดเป็นบ่อเล็กๆไว้น่ะ อาจจะมีกบมาไข่เยอะนะช่วงนี้เอาเราไปดูไปดูกันไปดูกัน เอ่อถ้าเป็นฤดูฝน ที่ที่ผมเดินในตอนนี้นะถ้าเป็นฤดูฝนทุกคนแบบว่า ทากเยอะมากทุกคนเราเดินนี้โดนแล้วนะขึ้นมาถึงขึ้นแล้ว ขึ้นโดนโดนกัดแน่นอนมันขึ้นอันนี้มันช่วงฤดูแล้ง ถ้ามันก็อาจจะ อาจจะไม่มีนะคืออาจจะไม่มีถ้าเป็นฤดูฝน ล้านเปอร์เซ็นต์โดนนะครับโดน โดนกัดแน่นอนครับขึ้นกางเกงเลย เข้าไปในเสื้อกัดยันคอในการให้ลูกกระเดือกเนี่ย นะครับโอเคเนาะเดี๋ยวไปดูข้างหน้าทุก เห็นน้ำมันไหลมาจากข้างบนทุกคน นะครับน้ำมันไหลมา มันไหลมาจากบนข้างบนนะครับอันนี้คือป่าต้นน้ำทุกคน เนาะ เป็นลักษณะนี้ค่อนข้างอันตรายทุกคนเพราะว่ามันอาจจะมีสัตว์ สัตว์เลื้อยคลานที่มันอันตรายเป็นพิษด้วยนะอันตรายเพราะว่ามันเป็น คือสัตว์ทุกชนิดก็ต้องมากินน้ำในร่องเขาอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างเลยนะครับเป็นวงจรชีวิตอยู่ตรงนี้หมดเลย หนูก็มากินที่นี่ส่วนงูก็มาเราดักกินหนูนะลักษณะ ทุกอย่างวนเวียนกันไปตรงนี้นะครับซึ่งอันตรายถ้าอยู่ในร่องเขาลักษณะนี้นะครับช่วงฤดูฤดูฤดูแล้งอย่างนี้ ก็อาจจะมี สัตว์เลื้อยคลานที่เป็นพิษแอบอยู่ตามตามซอกหินอย่างนี้ทุกคน ตามซอกหินแบบนี้เนี่ยตามซอกหินอันตรายนะครับ นะครับ โอเคเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนคนต้นไม้ใหญ่พอนั้นเดี๋ยวลองขึ้นไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้ำมันมาจากไหนวะเนี่ย นะครับน้ำมันมาจากตรงนี้ ต้นไม้ใหญ่นะ มันล้มอ่ะ ตรงนี้ที่เราไปทำคลิปเอ่อ ตอนที่ดูฝนตรงนี้น้ำน่าจะเป็นน้ำตกเล็กๆตรงนี้นะครับ นะครับตรงเนี้ย ท่อประปาแล้วล่ะท่อประปาเราถึงนี่ นี่เรามาต่อน้ำกลางภูเขาทุกคนหมายถึงว่าเราต่อ ต่อเอา พี วี ซี มานะครับต่อมาที่ กลางป่าหมายถึงว่า ต่อน้ำประปาเข้าเข้าเฟนนั่นแหละ เราจะขุดเป็นแอ่งข้างบน เราไปดูกันเราไปขุดยังไง นะครับ นะครับ นี่ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ยมีลูกลูกกบด้วยมีกบด้วยทุกคน นี่ให้ดูกบกบสีเหลืองก่อนกบตัวนี้ ทุกคนเดี๋ยวผมจะลงไปจับนะ เจอไม่ได้ไหมเนาะเนี่ย เดี๋ยวน้ำจะขุ่นทุกคนให้มันขึ้นก่อน นี่ครับแอ่งขนาดนี้ลูกออสมีเยอะมากนะครับทุกคน แอ่งขนาดนี้มีลูกออสเต็มไปหมดเลย ดูนะครับนี่นี่มีลูกออสนี่เพียบเลยดิ นี่ครับลูกออส ลูกกบนะนะ พูดถึงบนดอยนี่เวลาเขาหาลูกลูกออสลูกลูกลูกกบเนี่ย ช่วงฤดูนี้เขาจะหากันเพื่อนๆแบบว่า ถ้าเป็นฤดู ถ้าเป็นฤดูฝนมันจะหาแบบนี้ไม่ได้เลยเพราะว่าน้ำจะเยอะเราจะหาลูกออสไม่ได้นะครับ ซึ่งมันต่างจากภาคอีสานหาลูกออสหาช่วงฝนตกเนาะแล้วก็มัน กบมันจะไข่แล้วก็ตามตามทุ่งนาจากนั้นมันจะออกเป็นเป็นตัวลูกออสเนาะแล้วก็หาได้แต่ที่นี่ไม่ใช่ตรงกันข้าม ฤดูฝนหาไม่ได้นะครับถ้าเป็นฤดู แล้งหาได้ที่นี่หาจริงๆเราก็หาลูกออสแทบทุกวันนั่นแหละแต่เราไม่ได้ไปทำคลิปเพราะด้วยภาระหลายอย่างเนาะทุกคนโอเคเนาะ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ให้ดู ผู้ลูกออสเต็มเลยทุกคน นี่ครับน้ำนี้นะผมก็จะเปิด จะเปิดน้ำ ไว้นะครับไม่ได้เปิดทุกคน ตรงนั้นมันตันทุกคนเนี่ยตรงนั้นมันตันแล้วน้ำไม่ได้ไหลเข้าท่อเนี่ย นะครับ เนี่ยผมขุดไว้ตรงกลางภูเขาอย่างนี้ทุกคน แล้วการเป็นเขื่อนเล็กๆเป็นบ่อเล็กๆเรากันไว้เลยนะครับน้ำมันเข้าท่อประปาตรงนี้นะ ไปที่ใกล้กาแฟเลยนะครับ ข้อเสียมันคือปูมันจะขุดรูอย่างนี้ทุกคนนี่เนี่ย ปูมันจะมาขุดรูตรงคันนาตรงเนี้ยคันนาเล็กๆของเราเนี่ยมันจะขาดเราต้องมาดูบ่อยๆไม่งั้นปูมันจะขุดนะครับ มันทำให้น้ำมันไหลออกไปได้ ลูกออสนี่เยอะมากทุกคนนี่ถ้าเราถ้าเราหาแค่นี้มันได้ประมาณถ้วยหนึ่งได้เฉพาะเฉพาะตรงนี้นะถ้วยหนึ่งได้เลยเนี่ย เต็มไปหมดเลยนะดูนะลูกออสเต็มไปหมดเลยทุกท่าน ถ้าคนเขาชอบหานี่มาเจออย่างนี้แบบ นั่นนี่ลูกออสนี่ดูดิเต็มไปหมดเลยดิ ในบ่อนี่มันจะลูกออสอยู่นะเนี่ยครับลูกออส นี่เต็มไปหมดเลยดูนะ บ่อน้อยๆนี่อยู่มันห้าร้อยตัวนี่น่าจะได้นะลูกออสเนี่ย นะสี่ห้าร้อยตัวได้เลยเยอะมากเลยดิ มีทุกที่เนี่ยมีใต้ใบไม้ก็มีเลยนะให้แกะดูนี่เพื่อนนะ อยู่ใต้ใบไม้ใบนี้นะให้ให้ดูนะ มันจะนี่เต็มเลยดูดูเต็มเลยดูที่วิ่งออกมานู่นนะนู่นนะใบไม้ใบเดียวเป็นยี่สิบสามสิบตัวแล้วนู่นนะ นี่ เพียบเลย นะครับนี่ใต้ใบไม้อย่างนี้เยอะเดี๋ยวให้ดูทุกคน ลูกออสเนี่ยตามป่าเนี่ยมันออกไข่ช่วงนี้ นะครับ นี่ นู่นทุกคน นู่นเยอะมากเลยดิเต็มเลย เมื่อกี้มันเจอแม่ตรงนี้นะเพื่อนที่ให้ดูนะ กบสีสีมันจะมีสีแดงนะกบที่นี่มีสีแดงแล้วก็สี โอ้ยเสียดายว่ะ ไปแล้วโอ้ยเสียดายไปแล้ว บางครั้งเราจะมีรอยเก้งตรงนี้คือรอยรอยเก้งครับมันจะมากินน้ำที่นี่นะครับผมเห็นเคยรายรอบแล้วตรงนี้รอยเก้งนะครับรอยกวางเนาะ ก็มันก็มากินน้ำที่นี่นะที่แอ่งผมขุดไว้นะ เพราะตรงนี้มันเป็นแอ่งเนาะ นี่ครับ โอเคทุกคนเพื่อนๆบนดอยเนี่ยอันนี้ก็เดือนกุมกุมภาเนาะจะสิ้นเดือนแล้วเนาะแต่อากาศหนาวมาทุกคนหมายถึงว่าเย็นนะช่วงเย็นก็ต้องอาบน้ำแต่หัวค่ำนะถ้า ถ้าค่ำไปหกโมงกว่าหรือห้าโมงหกโมงไปแล้วเนี่ยอาบแทบไม่ได้แล้วนะเราต้องต้มน้ำอาบแล้วนะ <laughs> ทุกคน อันนี้เรื่องจริงครับบนดอยมันเย็นอากาศเย็นนะครับมันไม่ไม่ใช่ว่ามันร้อนนะครับเหมือนที่อื่นนะครับ ที่นี่คืออากาศเย็นตลอดนะครับ อันนี้เดือนกุมภาจะมีนาอากาศยังหนาวอยู่เลยครับต้มน้ำอาบอยู่เลยครับบางวันผมต้มน้ำอาบนะครับถ้าถ้าถ้าเกินหกโมงเย็นไป เกินสิบแปดนาฬิกาไปโอเคทุกคน เราก็จะลงจากเขาอีกแล้วทุกคน เราก็ปล่อยให้น้ำมันไหลเข้าท่อตอนนี้น้ำมันไหลไปแล้วนะทุกคน มันไหลเข้าในท่อ พี วี ซี แล้วมันไปที่ไร่กาแฟแล้วทุกคน มันเดินได้มีแต่รอยปูปูหินทุกคนเยอะแยะไปหมดเลย ปูภูเขาเนี่ยดูดิขุดเป็นชุมเลยดูดิ เนี่ยเอายากในปูพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้หาง่ายๆเนี่ยนะ กลางคืนมันถึงจะออกขุดก็ขุดไม่ได้ทีรอยมันกลางคืนมันออกมา ปูนี่เยอะมากเลยตามนี้ดูลักษณะมันอยู่กลางคืนทุกคน โอเคทุกคนเราจะลงเขาฝั่งไหนดีเนาะนี่ รกมากเลย โอเคทุกคน เราคงกลับก่อนทุกคนเดี๋ยวเผื่อ เผื่อสัตว์ปงสัตว์ป่าเขาจะมากินน้ำเราต้องรีบกลับก่อนทุกคนเผื่อเขาก็เห็นใจเขาเนาะเพราะเขาก็อยู่ อาศัยป่าเหมือนเราอยู่เนาะให้เขามาลงมากินน้ำเผื่อเขาจะช่วงนี้ก็บ่ายสามบ่ายสี่แล้วแล้วก็ เขาอาจจะมากินน้ำก็ได้ทุกคนโอ้ยเรารีบกลับบ้านก่อนทุกคน เดี๋ยวลงไปข้างล่างทุกคนฝั่งนู้นนะ เอาเป็นป่าซับน้ำให้มันป่าป่าซับน้ำป่าเก็บน้ำอย่างเงี้ย เนาะ โอเคทุกคน เราก็จะลุยๆอย่างนี้แหละ แต่อย่างที่กล่าวเพื่อนๆอีกอีกอีกไม่นานอีกสองเดือนน่าน่าจะฝนตกแล้วล่ะน่าจะเก็บเห็ดแล้วล่ะปีนี้ เห็ดบนดอยเราก็อย่างที่กล่าวทุกคนเยอะมากเห็ดเห็ดปวก เห็ดเห็ดละโงกเห็ดกอแดงเห็ดผึ้งหรือเห็ดอะไรก็แล้วแต่ที่นี่เยอะมากเนาะ อีกสองเดือนเราอาจจะเก็บเห็ดแล้วทุกคน อาจจะเจอ อี พี ที่เก็บเห็ดแบบกันมันอุตลุดกันเลยแหละโอเคเนาะ เงียบจังทุกคน นี่เพื่อนๆ ไอ้เครือไอ้เครือพวกนี้เนี่ย ถ้ามองโดยรวมแล้วมันก็ดูสวยงามในความคิดผมนะทุกคน มันมันก็สวยงามนะมันดูสวยงามมากนะเป็นเครือเนี่ยมาให้พวกกระรอกกระแตอยู่มันไต่ขึ้นเนี่ยแต่ความเป็นจริงนะมันเป็นระบบ ที่ทำให้ต้นไม้ต้นอื่นตายทุกคนดูนะต้นนี้ต้นใหญ่มากแล้วมันตายทุกคนในต้นข้างหลังผมเนี่ย นะมันตายหมดเลยนะ เนี่ยเพราะว่าต้นต้นไม้พวกนี้มันมันจะขึ้นเกาะไปหมดเลยนะ มันจะขึ้นไปพันแล้วมันอาจจะ อาจจะบังแสงหรือหรืออาจจะมาแย่งอาหารแบบว่าบังแสงมาให้ ลำออกใบแล้วไอ้ต้นไม้นี่มันคลุมใบหมดเลยลำธารต้นนี้มันตายต้นใหญ่มากดูดิเนี่ยมันตายแล้วนะเนี่ย นะครับ ดูดิเครือมันขึ้นเยอะอย่างนี้ดูนะอีกหน่อยต้นนี้ก็จะตายเหมือนเดิมทุกคนนู่นน่ะข้างบนน่ะดูดิเครือมันเต็ม นะเป็นเครือเป็นเถาวัลย์ใหญ่ๆเนี่ยเท่าเท่าแขนเท่าขาเลยดู เนี่ยอย่างเงี้ย มาทางไหนเนาะเมื่อกี้เนี่ยทุกคนเครือแบบเนี้ย เนี่ยแบบนี้มันขึ้นไปมัน ต้นอ่ะมันก็จะหักมันก็มันก็มันก็จะตายต้นอื่นเนาะ อันนี้แค่ต้นยางนาเพื่อนๆ ต้นยางนาไปครับภาคอีสานนะเนี่ยต้นอย่างเงี้ยต้นยางนาแล้วใหญ่มากสูงมากนู่น สามสิบเมตรอ่ะ ยี่สิบเมตรกว่านะ โอ้ ส่วนที่นี่ก็ถ้าเกิด เอ่อ เกิดแบบ คนที่เขาชอบชอบมาหาของป่าทุกคนแบบว่า แบบว่าชอบดักหนูหรืออะไรก็แต่เกี่ยวกับของป่าเนี่ย แบบ แบบคงหากันสนุกทุกคนเพราะมันมันเยอะมากหนูที่นี่เยอะมากทุกคน แต่ว่ามันไม่มีใครดักทุกคนเชื่อไหมว่า ซึ่งมันไม่เหมือนภาคอีสานที่ที่เขาทำคลิปดักหนูเนาะแบบภาคอีสานเขาดักอย่างนั้นนะ ยังไม่เท่าที่นี่ทุกคน ยังไม่เท่าที่นี่เลยนะอันนั้นไม่ได้ครึ่งของที่นี่เลยนะที่นี่เยอะมากนะหนูถ้าชอบดักเพียบเลย ไม่มีใครดักเพราะงั้นเถอะมันก็จะคล้ายๆเห็ดเห็ดละโงกเห็ดปวก โอ้ขอขออภัยเห็ดละโงกเห็ดกอแดงเห็ดผึ้งนั่นแหละพวกนั้นแหละที่มันไม่มีใครเก็บลักษณะเดียวกันเลยที่นี่เยอะมากไม่มีใครเก็บเห็ดนะ นะครับก็ลักษณะหนูก็เช่นกัน ก็มีใครดักที่นี่เยอะมากเลยนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยเนาะตามร่องเขาเนี่ยจะลงตอนนี้เราลงมาไกลแล้วทุกคน นะครับไปอย่างนี้เลย เสียวอยู่นะทุกคนแต่ไม่เป็นไรหรอกเราก็ มาดีแล้วไม่ได้ลบหลู่อะไรเนาะ อันตรายทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เดินมาไกลมากแล้วเราเดินมาถึงลง มาถึงข้างล่างสุดแล้วมาถึงไร่กาแฟแล้วเนาะ มาถึงไร่กาแฟแล้ว นะครับนี่กาแฟเรานะครับ <laughs> อันนี้เราไม่ได้เก็บแล้วทุกคนแต่ว่าเรา จริงมันเก็บได้นะพูดถึงกาแฟเนี่ยวันนี้มันมันสามารถเก็บเก็บเก็บได้แต่ว่าเราก็ไม่ได้เก็บแล้วทุกคนแบบ รู้สึกเสียดายมากกาแฟเนี่ยเราเก็บคนเดียวไม่ทันแล้วก็ทิ้งเยอะมากเพื่อนๆเนี่ย เยอะมากเลยดิอันนี้ก็เก็บได้นะครับ <laughs> นะครับนี่ แต่มันก็ไม่ค่อยสวยเนาะเพราะว่ามันมันฤดูแล้งแล้ว เราเก็บมันก็ได้อยู่นะโอเคทุกคน หอมมากเลยเพื่อนๆหอมดอกกาแฟ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง กาแฟเข้าไร่กาแฟนะเพราะว่ามันเข้าในป่ามันรกเกินไปเข้าแฟมันจะ ไม่ค่อยรกเนาะ โอเคทุกคน อืม คลิปวันนี้ก็จะพาไปดูป่าต้นน้ำที่เราอยู่เนาะแล้วก็มี สัตว์ป่าจะเป็นเอ่อ เอ่ออะไรล่ะลูกออสเนาะมันจะมีลักษณะแบบนี้ทุกคนบนดอยเนาะมันวิธีของเราก็อยากหาออสก็หาช่วงฤดูนี้ ถ้าเป็นฤดูฝนก็หาไม่ได้แล้วแล้วก็ บนร่องน้ำบนป่านะก็จะมีแต่ปูปูหินนะทุกคนแล้วก็มีลูกออสแล้วก็มีปลากั้งนะทุกคนจะมีเยอะเนาะที่นั่นโอเคทุกคนยังไงก็ฝากติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับผม ฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยครับและอีกไม่นานอีกสองสามอีกสองเดือนน่าจะเห็ดปวก เห็ดกอแดงเห็ดผึ้งน่าจะออกมาเห็ดปวกทุกคนโอเคทุกคนฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยครับผมสวัสดีครับผม